อ่าสวัสดีครับ นักศึกษานะครับ แล้วก็คนที่สนใจในเรื่องของ Statics นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยอาจารย์จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับ Force Vector Direct Directed Along a Line นะครับ มันก็พูดง่ายๆนะ อาจารย์พูดในภาษาของอาจารย์นะ ก็คือเหมือนการจับเอาขนาดของแรง สมมุติเนาะ เราเอาขนาดของแรงเนี่ยไปยัดใส่ในทิศทางที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ยอาจจะต้องกลับไปดูเรื่องของ Unit Vector ก่อนนะครับ ว่า Unit Vector มันคืออะไรนะ อา อาจารย์สมมุติให้ตัวปอกปากกาของอาจารย์เนี่ย ปอกปากกาของอาจารย์นี่คือ Unit Vector นะครับ Unit Vector คือ Vector หนึ่งหน่วย ซึ่งเราหาเป็นแล้วนะณตอนนี้เราต้องหาเป็นแล้วนะ เรามี Unit Vector อยู่นะครับกำหนดทิศทางไปแบบนี้นะครับ มันกำหนดทิศทางขนาดมันมีขนาดเดียวก็คือขนาดเท่ากับหนึ่งเนาะ ขนาดของตัวนี้เท่ากับหนึ่ง เอาอะไรหนึ่งคูณอะไรก็จะได้ ขนาดหมายถึงว่าตัวมันเองก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มันมีแต่ขนาดเข้าไปยัด มันเป็นตัวกำหนดทิศทางแล้วมันมีขนาดเท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเอาหนึ่งไปคูณอะไร ขนาดของตัวที่เอามาคูณมันจะไม่เปลี่ยนเนาะอ่า สมมุติว่าอาจารย์มีขนาด unit vector เท่ากับหนึ่งอ่าแล้วก็เอาปากกาอ่าเอาปากกาตัวนี้นะครับ มาใส่เข้าไปนะครับ หัวปากกาพุ่งไปทางนั้นคือ มันก็วิ่งไปตามทิศทาง ขนาดของปากกาตัวนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใส่เข้าไปคูณกับหนึ่งมันก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนเดิมนะครับอ่าทีเนี้ยเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนอ่าทีนี้สมมุติว่าตัวปากกาสีเหลืองอาจารย์เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ส่วนปากกาสีขาวของอาจารย์ก็เท่ากับห้าร้อยอาจารย์ใส่เข้าไป ทิศทางมันก็ไปทิศเดิม เพราะว่ามันมี unit vector คอยกำหนดทิศทางนะครับอ่าหลักการเดียวกันง่ายๆเลยนะครับอาอาจารย์พุ่งไปทางนี้ อาจารย์จะได้ unit vector แล้วอาจารย์เอาขนาดของปากกาเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบใส่เข้าไป มันก็มีขนาดเท่าเดิมแต่ทิศทางมันเปลี่ยนนะครับอาจารย์เอาตัวใหม่ทิศทางตัวนี้ยังเหมือนเดิมอาจารย์เปลี่ยนเป็นห้าร้อยทิศทางมันก็ทิศทางเดิมแต่ขนาดมันเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือหลักการของ force vector directed along a line นะครับ ก็คืออาจารย์สรุปง่ายๆ มันก็คือการยัดเอาตัวขนาดของอแรงนะเข้าไปใน unit vector นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ จากเอกสารที่อาจารย์ ให้ไปนะครับ ข้อมูลที่อาจารย์ให้ไป อาจารย์บอกว่า Force vector directed along a line เนี่ย มันคือการจับยัดแรงลงไปในแนวใดๆอ่าไอแนวใดๆ มันคือ unit vector unit vector นะครับ เราต้องเข้าใจเรื่องก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของ unit vector นะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจเราอาจจะต้องกลับไปทบทวนก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะ มันคือตัวกำหนดทิศนะครับ เมื่อเราเอาขนาดคูณเข้าไปกับ unit vector มันก็จะเกิดแรงที่เป็นเวกเตอร์นะ จากแรงอย่างเดียวเนี่ยไม่มีทิศทาง มันก็จะกลายเป็นแรงที่เป็นเวกเตอร์นะครับ แรงเฉยๆนะครับ มันไม่ไม่ถูกกำหนดทิศทางมันเป็นปริมาณสเกลาเนาะ แต่พอเราเอาตัว unit vector ไปกำกำหนดมันไว้เนี่ย มันก็กลายเป็น force vector ก็คือแรงที่มีทิศทางนะครับ มันถึงเอาไปใส่อย่างนี้ มันถึงจะบวกลบได้เนาะ มันถึงจะเอามาจัดการมันได้นะครับ อ่ะ ถ้าเขียนสมการเนาะ ถ้าเขียนสมการจาก แรงชุดนี้นะครับ อ่า เนี่ยแรงชุดนี้นะครับ อ่า เราก็จะพบว่าไอ้ตัว unit vector ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวกำหนดทิศ แล้วก็ใส่ force เข้าไปนะครับ อา อาจารย์ขอเขียนใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันชัดเจนขึ้น force vector นะ อ่า force vector ปึ๊บ force vector มันจะเท่ากับ ขนาด ขนาดของแรง คูณกับ unit vector เนาะ อ่า ซึ่ง เราจะรู้ว่าขนาดของแรงเนี่ย มันมันบอกมาเป็นตัวเลขนะครับ ส่วน unit vector มันเกิดจากอะไร unit vector มันเกิดจาก เวกเตอร์ r ที่มันเป็นรูป Cartesian vector หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ r อ่า ก็ เวกเตอร์ r ก็คือเหมือนเวกเตอร์ระบุตำแหน่งอะถ้าถ้าในรูปนี้เนี่ยมันคือ position vector นะครับอ่าเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะเข้าใจเรื่องนี้เราอาจจะต้องไปเข้าใจเรื่อง position vector มาก่อนด้วย ซึ่งคือเรื่องก่อนหน้านี้ที่อาจารย์สอนนะ static เนี่ยมันจะถ้าสามมิติเนาะมันจะเป็น step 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 มานะครับ เรากระโดดเข้ามาตรงนี้เราอาจจะเข้าใจยากหน่อยนะครับ อ่า อันนี้คือ position vector นะครับอ่า position vector อ่า อ่า vector r คือ position vector หรือ vector ที่มันบอก ตำแหน่งระยะอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนได้ใหม่ พอตัวตัว position vector ของเราเนี่ย เราได้เขียนในรูปของ Cartesian vector ได้แล้ว อ่า มีศัพท์เพิ่มขึ้นมาคือ Cartesian vector มันก็คือเขียนอยู่ในรูปแบบของ ไอ เจ เค เนาะ อ่า ทีนี้เราก็จะเขียนได้ใหม่เนาะ อาจารย์ขอบรรทัดต่อไปเลยนะกัน อ่า มันก็คือขนาดของแรงนะ อ่า คูณด้วย แบ่งเป็นสองส่วนนะ ด้านบน ด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้ ด้านบนเนี่ยมันจะเป็น Cartesian vector นะครับ ที่เราได้มาจากตัว position vector หรือ vector ต่างๆนะครับ มันจะเขียนได้ ตำแหน่ง x b ตำแหน่งปลายนะครับ ลบด้วยตำแหน่งเริ่มนะครับ นี่แกน i บวกด้วยตำแหน่งปลายในแกน y เนาะ ลบด้วย a เป็นของ j นะ ก็คือแกนแกน y นะ แล้วก็บวกด้วย z นะครับ ตำแหน่งปลายของ z ลบด้วยตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ มันจะเป็นอยู่ในแกน k ก็เหมือนข้างบนนั่นแหละนะครับ ส่วนข้างล่างที่เราเห็นแบบนี้ อ่า มันก็คือขนาดของ position vector ตัวนี้นะครับ อ่า มันก็เอาสมการที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ที่อยู่ในเนี้ย อ่า เอามาใช้นะครับ ทั้งหมดกำลังสองบวก yb ลบ ya ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย zb ลบ za ทั้งหมดกำลังสองอยู่ใน square root นะ อยู่ใน square root นะครับ อ่า ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ อ่า เรื่องนี้มีประมาณเท่านี้แหละ ไม่ยากหรอกนะครับ ไม่ยากนะ อ่า อาจารย์ใส่วงเล็บเป็นสีแดงเหมือนกันแล้วกัน อ่า นี่วงเล็บใหญ่ ประมาณนี้ครับ พอเราได้อย่างนี้นะ พอเราได้ขนาดออกมาเนาะ เราก็จะมาหารกับตัวนี้ หารกับตัวนี้ หารกับตัวนี้ มันก็จะออกมาเป็น unit vector ครับ คูณกับ r x แล้วกันนะครับ i ส่วนด้วยขนาดของมันเนาะ บวกด้วย r y j ส่วนด้วยขนาดนะครับ บวกด้วย r z k ส่วนด้วยขนาด แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาแรง force เนี่ยคูณกระจายเข้าไปเนาะ ก็จบแล้วนะครับ ก็จบแล้ว ก็จะได้เป็นเวกเตอร์ force vector ที่อยู่ในรูปของ ไอ เจ เค ขึ้นมานะครับอ่าอันนี้คือหลักการนะครับ นี่คือหลักการอ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราไปดูตัวอย่างนะครับ อาจารย์จะยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ หลาย ๆ ตัวอย่างหน่อยแล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจลองไปเขียนนะครับ ร่างเขียนตามตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อแสดงความเข้าใจของตัวเองนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเราพอไปถึงคลิปต่อไปเราไปดูกันนะว่าอ่าถ้ามันเป็นแรงจริงๆอ่ะตัวอย่างเป็นยังไงนะอ่านี่ตัวอย่างประมาณนี้นะอ่าตัวอย่างต่อไปจะประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับอ่าเราก็จะได้รู้ว่าอ่าอย่างตัวอย่างนี้เนาะเราจะเอาคนคนนี้เขาดึงดึงเชือกอยู่นะครับ เขาอยากรู้ว่าถ้าให้แสดงอยู่ในแรงที่เขาดึงเนี่ยเขาออกแรงดึงอยู่เท่ากับ เจ็ดสิบ ปอนด์เนี่ยแรงที่เขาดึงเนี่ยมันจะแสดงอยู่ในรูปแบบของอ่า force vector ยังไง ก็คือที่เป็นแรงอยู่ใน ไอ เจ เค อ่ะนะครับ แรงที่เป็นมี I มี J มี K กำกับนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ